หนังสือโครงกระดูกในตู้ โดยพลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช หนังสือเล่มนี้พิมพ์ครั้งที่ 1 20 เมษายน 2514 พิมพ์ครั้งที่ 2 20 เมษายน 2534 ปกโดยหม่อมหลวงรองฤทธิ์ ปราโมช ดำเนินการโดยสำนักพิมพ์สยามรัฐ ราคา 60 บาท คำนำในการพิมพ์ครั้งแรก 20 เมษายน 2514 เมื่อก่อนที่อายุจะครบ 60 ได้นึกว่าจะเขียนหนังสือขึ้นสักเล่มหนึ่ง เกี่ยวกับวงตระกูลของตนเอง เพื่อเอาไว้ให้ลูกหลานอ่าน จะได้ทราบว่าใครเป็นใครในวงตระกูลของตน ธรรมดาผู้ใหญ่ที่เล่าถึงเรื่องคนในวงตระกูลให้ลูกหลานฟังนั้น มักจะหยิบยกเอาส่วนที่ดีที่น่าสรรเสริญของวงตระกูลมาเล่า เพื่อให้ความดีนั้นเป็นเยี่ยงอย่างให้ถือปฏิบัติต่อไปในชีวิต การเขียนหนังสือเช่นนั้นเป็นการกระทำที่ถูกต้องและมีประโยชน์ และหนังสือแบบนั้นเห็นจะเรียกได้ว่าเป็นหนังสือเรื่องอภินิหารบรรพบุรุษ แต่ถึงแม้ว่าความดีจะเป็นกำลังใจและเป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้ที่ได้ทราบความผิดพลาด ความทุกข์ยาก ความผิดหวังและความลำบากยากใจของบรรพบุรุษที่ได้ทำมาแล้ว และมีมาแล้วในอดีต ก็น่าจะเป็นบทเรียนของอนุชนในยุคต่อไป และมีประโยชน์ในอันที่จะสดับตรับฟังเช่นเดียวกัน ธรรมเนียมของโลกนั้นมักจะปกปิดความผิดพลาดหรือความตกต่ำของบรรพบุรุษมิให้อนุชนรุ่นหลังได้ทราบ ทำให้อนุชนรุ่นหลังได้รู้จักบรรพบุรุษของตนแต่เพียงครึ่งเดียว และการรู้จักคนครึ่งเดียวนั้น หมายความว่ารู้จักไม่ทั่วไม่จริง เมื่อเป็นบรรพบุรุษของตนก็ยิ่งไม่ควรจะรู้จักเช่นนั้น เพราะฉะนั้นในการเขียนหนังสือเรื่องนี้จึงได้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะเขียนถึงปู่ย่าตายาย ตลอดจนพี่ป้าน้าอาและพ่อแม่ในทางทั้งได้ทั้งเสีย ทั้งบวกและทั้งลบตามที่บิดามารดาและญาติผู้ใหญ่เคยเล่าให้ฟัง ตามธรรมเนียมฝรั่งนั้น หากมีคนในตระกูลที่มีประวัติไม่งดงามนัก ก็มักจะปกปิดไม่บอกให้ใครรู้เช่นเดียวกัน และคนในตระกูลที่ปกปิดไว้นี้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า skeleton in the cupboard แปลว่า โครงกระดูกในตู้ ถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นการเล่าถึงเรื่องที่มีทั้งดีทั้งเสีย มิได้พรรณนาแต่ความไม่ดีหรือทางเสียแต่อย่างเดียว แต่ก็เห็นว่ามีโครงกระดูกในตู้หลายโครงที่น่าจะนำออกมานอกตู้ให้ลูกหลานได้รู้จักไว้ จึงขอเรียกชื่อหนังสือเล่มนี้ว่า โครงกระดูกในตู้ อนึ่ง การเขียนหนังสือเรื่องนี้ได้เขียนเป็นทำนองให้ลูกหลานฟัง จึงจะใช้สำนวนโวหารอย่างนั้น ไม่ถือว่าเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ และเรื่องที่จะเล่านั้นก็ได้ยินมาจากปากผู้ใหญ่ทั้งสิ้น การบอกกาลเวลาโดยให้วันเดือนปีของเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น จึงจะไม่ทำและทำไม่ได้ เพราะผู้เขียนเรื่องนี้มีความจำเลวเป็นพิเศษในเรื่องวันที่และเดือนปี จึงจะไม่กล่าวถึงกาลเวลาอันแน่นอนในหนังสือเล่มนี้ นอกจากจะบังเอิญจำได้ ผู้เขียนเป็นบุตรพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าคำรบ และหม่อมแดงปราโมช เพราะฉะนั้นเรื่องราวของบรรพบุรุษที่จะเขียนถึง ก็จะต้องเป็นบรรพบุรุษของท่านสองท่านที่กล่าวถึงนี้ ก่อนที่จะได้กล่าวถึงบรรพบุรุษ ก็ควรจะเรียงลำดับบรรพบุรุษให้ดูกันเสียก่อน อย่างที่ฝรั่งเรียกว่า Family Tree หรือที่ไทยดูเหมือนจะเรียกว่าสาแหรก แล้วจึงจะได้เล่าถึงเรื่องท่านเหล่านั้นต่อไป อนึ่งศัพท์ปู่ย่าตายายทวด ตลอดจนลุงป้าน้าอา และพ่อแม่ที่จะได้ใช้ต่อไปนี้ ขอให้พึงเข้าใจว่าศัพท์นั้นๆใช้กับผู้ที่มีศักดิ์นับกับผู้เขียนเรื่องนี้อย่างนั้นอย่างนั้นทั้งสิ้น ลูกหลานที่อ่านหนังสือเล่มนี้จะต้องนับเอาเองว่าท่านเหล่านั้นเป็นอะไรกับตน เช่น ปู่ของผู้เขียนก็จะต้องเป็นทวดของลูกผู้เขียนเป็นต้น สาแหรกข้างพ่อ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เจ้าจอมมารดาอัมพา ในวงเล็บบุตรีพระยาอินทรอากร พระองค์เจ้าปราโมชกรมขุนวรจักรธรานุภาพ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นด้านกรมพระราชวังหลัง หม่อมเจ้าทับทิม หม่อมราชวงศ์ดวงใจ แล้วก็มีพระโอรสคือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าคำรบ นี่คือพูดง่ายๆเป็นคุณพ่อของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช สาแหรกข้างแม่ เจ้าพระยามหาเสนาในวงเล็บบุญนาคกับเจ้าคุณนวล สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ เจ้าพระยาศรีพิพัฒน์แพรบุญนาค ทางด้านนี้ก็คือเจ้าพระยาสุธรรมมนตรี บุญศรี พันบุตรีเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์แหววบุรณศิริ นะครับ เป็นบิดาและมารดาของหม่อมแดงปราโมชซึ่งเป็นคุณแม่ของ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช ผู้เขียนเคยคุยอย่างกำเริบกับบุตรหลานอยู่บ่อยๆว่า ตนเองนั้นนับ5 ทีจากตนเอง ก็ถึงตีนสะพานพุทธฟากข้างนี้ และนับข้างแม่อีก5 ทีหรือ5 ชั่วคน ก็ถึงฟากข้างโน้น หรือฝั่งธนบุรีอันเป็นเคหสถานของสกุลบุญนาคมาแต่เดิม แต่เมื่อได้มาเขียนสาแหรกข้างแม่เข้าแล้ว จึงได้รู้ว่า นับจากตัวเองไป4 ทีก็ถึงวัดสิริอมาตย์ ซึ่งเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีบุญศรีได้สร้างขึ้นไว้ และถ้านับไปทางแม่ ของยายแล้วอีก5 ทีก็ถึงเวียงจันทร์ ท่านทั้งหมดเหล่านี้มิได้เกิดจากเหล็กไหล หรือสืบสกุลจากเทวดานางฟ้าที่ไหนมา แต่เป็นมนุษย์ที่เกิดแก่เจ็บตาย และมีทุกข์มีสุข มีถูกมีผิด และมีชั่วมีดีเช่นเดียวกับมนุษย์ทั้งหลาย นับตั้งแต่วันที่มนุษย์ได้อุบัติขึ้นมาในโลก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั้น ทรงเป็นพระมหากษัตราธิราช มีพระราชประวัติปรากฏอยู่แล้วในประวัติศาสตร์ จึงจะยกเว้นเสียไม่กล่าวถึง และไม่บังอาจกล่าวถึง แต่กรมสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ หรือสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี ตามที่ได้ขนานพระบรมนามาภิไธยในภายหลังนั้น น่าจะต้องกล่าวถึงไว้บ้าง เพราะเจ้าคุณนวลพระคณิษฐภคินี ได้มาเกี่ยวข้องเป็นบรรพบุรุษต้นสกุลบุญนาค อันเป็นสกุลของแม่ พระนามเดิมของท่านคือนาค ท่านได้ประสูติมาในตระกูลคหบดีมอญ ซึ่งตั้งรกรากอยู่ที่บ้านอัมพวา ตำบลบางช้าง จังหวัดสมุทรสงคราม และได้สมรสกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อยังทรงดำรงตำแหน่งเป็นหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรี สมัยก่อนกรุงเก่าแตก ท่านมีพระเชษฐาคนหนึ่ง ชื่อ เจ้าคุณชูโต เป็นต้นสกุลชูโต และมีพระคณิษฐภคินีคือเจ้าคุณนวล นอกจากนั้นยังมีพี่น้องร่วมครรภ์อีก7ท่าน เรื่องของเจ้าคุณชูโตนั้น ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าท่านเป็นคนรักชาติอย่างแรงกล้า และเป็นคนใจร้อน เมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาแล้ว ท่านก็มีความเครียดแค้นพม่าเป็นอย่างยิ่ง เพราะท่านมีเชื้อสายเป็นมอญซึ่งเกลียดพม่าอยู่เป็นทุนเดิมแล้วประการหนึ่ง และเมื่อท่านได้เกิดในเมืองไทย ท่านก็มีความรักชาติบ้านเมืองไทย อันเป็นประเทศที่เกิดของท่าน เมื่อพม่าเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาได้ ท่านก็มีความเจ็บร้อนเป็นอย่างยิ่ง ทับถมขึ้นไปอีก เจ้าคุณชูโตท่านเป็นคนมีฝีมือ ชำนาญเพลงอาวุธ และการสู้รบ เมื่อกรุงแตกลงไป ผู้ที่มีฝีมือทั่วเมืองไทย ก็คงจะคิดเป็นใจเดียวกันว่าจะกู้กรุงให้ได้ และจะทำทดแทนพม่าข้าศึกให้ได้ ทุกคนก็คงจะหาโอกาสที่จะทำการใหญ่นั้นให้สำเร็จลงได้ เมื่อหลวงยกกระบาดเมืองราชบุรี ตัดสินใจที่จะเข้ามาทำราชการกับพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้น เจ้าคุณชูโตก็ลงเรือมาในเรือลำเดียวกับหลวงยกกระบัด ผู้เป็นน้องเขยและน้องสาว คือสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี การเดินทางจากเมืองสมุทรสงครามในสมัยนั้น ต้องลงเรือใช้ฝีพายพายเข้ามาทางคลอง 32 คตเพื่อมาออกแม่น้ำเจ้าพระยา การเดินทางจึงต้องใช้เวลาหลายวัน และต้องจอดเรือรอนแรมมาตามทาง ผู้ใหญ่เล่าว่าเมื่อเจ้าคุณชูโตลงเรือจากบางช้างนั้น ท่านเตรียมตัวพร้อมที่จะไปรบ มีแต่ข้าวตากใส่ไถ่คาดพุงติดตัวมา และถือดาบสองมือ โจรลงหัวเรือที่ใช้เป็นพาหนะ ตลอดทางที่มาท่านก็นั่งหรือยืนอยู่ที่หัวเรือ คอยเร่งฝีพายให้พายเร็วๆ จะได้รีบไปกู้บ้านกู้เมืองได้ทันการ ฝ่ายหลวงยกกระบัดและภรรยานั้น ก็นั่งมาภายในกัญญาเรือเป็นปกติ ซึ่งเจ้าคุณชูโตท่านไม่พอใจนัก เพราะท่านคิดว่าน้องเขยของท่านเฉื่อยชาไม่ทะมัดทะแมงแข็งขัน สมกับความคับขันของบ้านเมืองในขณะนั้น เมื่อเดินทางมาได้วันหนึ่งหรือ2 วัน เจ้าคุณชูโตท่านมองเข้าไปที่กลางลำเรือ เห็นน้องเขยกับน้องสาวพูดจาเล่นหัวและหัวเราะกันอยู่ ท่านก็เกิดโมโห ต่อว่าทั้งน้องเขยและน้องสาวว่าไม่รู้จักกาลเทศะ บ้านเมืองเป็นกะลียุค บ้านแตกสาแหรกขาดถึงป่านชะนี้แล้ว ยังมานั่งหยอกล้อกันอยู่ได้ คนเช่นนี้ไฉนจะไปกู้บ้านกู้เมืองได้สำเร็จ ฝ่ายหลวงยกกระบัดก็ตอบว่า ระยะทางที่จะไปยังอยู่อีกไกลนัก คุณพี่จะใจร้อนไปทำไม ศึกสงครามข้างหน้ายังมีอีกมาก เมื่อถึงเวลาก็คงจะได้รบทัพจับศึกดังใจปรารถนา ระหว่างนี้ยังไม่ถึงเวลาก็ควรจะหาความสุขใจสบายกายไปก่อน จะได้มีกำลังไว้สู้ศึกเสือเหนือใต้ในการข้างหน้าได้ เจ้าคุณชูโตได้ยินดังนั้นก็น็อตหลุดเกิดโทสะแรงกล้า ร้องว่าคนอย่างนี้จะไปกู้บ้านกู้เมืองด้วยไม่ได้แล้ว เมื่อรักสุขรักสบายก็จงไปด้วยกันแต่สองคนผัวเมียเถิด เราจะแยกทางไปแต่ตัว จะไปแก้แค้นทดแทนไอ้พม่าข้าศึกให้ได้ ว่าแล้วท่านก็ร้องสั่งฝีพายให้หันหัวเรือเข้าไปที่ตลิ่งริมคลอง น้องเขยและน้องสาวจะขอโทษขอโพยพูดจาปลอบโยนอย่างไรท่านก็ไม่ฟัง เมื่อท่านแลเห็นฝีพายยังหันรีหันขวางอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะจอดเรือตามสั่งดีหรือไม่ ท่านก็แกว่งดาบสองมือจะฟาดฟัน พวกฝีพายตกใจกลัว ก็พุ่งหัวเรือเข้าไปที่ฝั่งคลอง เจ้าคุณชูโตก็เผ่นจากหัวเรือขึ้นฝั่งไปแต่ตัว ถือดาบสองมือบุกเข้ารกเข้าพงไปหมายจะไปรบพม่าให้ทันใจภูมิประเทศแถบนั้นในสมัยนั้นยังเป็นรกเป็นพงมีเสือและสัตว์ร้ายอาศัยอยู่มากจนบัดนี้ก็ยังไม่ได้ศพเจ้าคุณชูโตคงเหลือแต่บุตรหลานท่านสืบสกุลชูโตมาจนถึงทุกวันนี้ บรรดาท่านที่เป็นพระเชษฐภคินีหรือพระเชษฐาและพระอนุชา พระคณิษฐภคินี ของสมเด็จพระอมรินทรา นั้นได้สืบสกุลต่างๆกันลงมาจนถึงปัจจุบัน เรียกรวมกันว่าราชินีกุลบางช้าง เพราะเป็นพระญาติกับพระบรมราชินีในรัชกาลที่หนึ่ง ราชินีกุลบางช้างนั้นยังคงตั้งเคหสถานบ้านเรือนอยู่ณตำบลบางช้างติดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ครั้งหนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม มีราชทินานามว่าพระราชญาติรักษา บ้านของหลวงยกประบัติราชบุรีอันเป็นที่พระราชสมภพ ของพระราชโอรสพระองค์แรก คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั้น ปัจจุบันนี้เป็นวัดชื่อวัดอัมพวันเจติยาราม เรื่องของเจ้าคุณชูโตนั้นทำให้เห็นพระราชฤทัย อันเยือกเย็นสุขุม ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ชัดเจน พระราชฤทัยอันเยือกเย็นสุขุมนี้ เรียกได้ว่าเป็นพระบารมีที่สำคัญที่สุด ทรงใช้พระบารมีนั้นในการ ทัพศึกจนมีชัยชนะทุกครั้ง และเมื่อทรงปราบดาภิเษกแล้ว ก็ยังทรงปราบอริราชศัตรูที่รุกล้ำเข้ามาในพระราชอาณาเขตถึง9ทางให้พ่ายแพ้กลับไป ไม่กลับมารุกรานเมืองไทยอีก นิราท่าดินแดงซึ่งทรงพระราชนิพนธ์ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินไปทางไซโยก เพื่อขับไล่กองทัพของพระเจ้าประดุงให้พินาศไปนั้น เป็นเอกสารพยานแห่งพระราชฤทัยอันเยือกเย็นรอบคอบและสุขุม มีแต่ความกล้าหาญมิได้มีความหวาดหวั่นพรั่นพรึงแต่อย่างไรเลย ในหนังสือเล่มนี้ก็มีภาพประกอบที่เกี่ยวเนื่องกันด้วย หลายภาพเช่นภาพรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รูปเจ้าพระยาโกษาปาน เขียนที่ประเทศฝรั่งเศสสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่14อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า พระปุริลักษณะของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าในพระบรมรูปนั้น ก็ละไม้คล้ายคลึงกับลักษณะของเจ้าพระยาโกษาปาน ส่วนภาพนี้เป็นภาพหมู่ พระวงศ์เธอพระองค์เจ้าคำรบกับหม่อมแดงปราโมช ถ่ายร่วมกับบุตรทุกคน ยืนแถวหลัง หม่อมราชวงศ์ท้วนเท่านึกปราโมช หม่อมราชวงศ์บุญรับ พินิจชนะคดี หม่อมราชวงศ์อุไรวรรณปราโมช หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช นั่งหน้าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช มีเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับพระปรางวัดอรุณ พระปรางวัดอรุณที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็โปรดให้สมเด็จเจ้าพระยาองค์น้อยเป็นผู้สร้าง ท่านให้ขุดพื้นดินลึกลงไป ปรับให้เสมอกันดี แล้วให้เอาซุงทั้งต้นมาวางเป็นตารางจนเต็ม ในช่องว่างสี่เหลี่ยมระหว่างซุงนั้น ให้เอาตุ่มสามโคกใบใหญ่ๆคว่ำลง อัดลมไว้ในนั้น แล้วก็เริ่มก่อสร้างจากนั้นขึ้นมา ยังคงทนไม่ทรุดไม่เอนอยู่จนทุกวันนี้ เจ้าพระยาองค์น้อยก็คือ สมเด็จเจ้าพระยา บรมมหาพิชัยญาติดั่นบุญนาค ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชก็เขียนไว้ว่า พูดถึงเรื่องสิ่งก่อสร้างแล้วก็ต้องขอเข้าซอยอีกสักนิดหนึ่งเถิด สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงนั้น ท่านเป็นบุตรสมเด็จเจ้าพระยาองค์ใหญ่ มีศักดิ์เป็นลูกพี่ของเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์แพร ตาของผู้เขียนเรื่องนี้ ผู้ซึ่งเป็นบุตรของสมเด็จเจ้าพระยาองค์น้อย เมื่อต้นรัชกาลที่ 5 สมเด็จเจ้าพระยาช่วง ท่านเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินมีบุญวาสนามาก วันหนึ่งมีฝรั่งเอาแคตตาล็อกโคมระย้าไปให้ดู มีรูปโคมระย้าทำด้วยแก้วเจียระไนสวยงามแพรวๆมาก ฝรั่งบอกว่าโคมอย่างนี้ผู้มีเกียรติยศสูงและมีอำนาจวาสนามาก ในเมืองฝรั่ง จึงจะใช้ติดเพดานตึกได้ ในเมืองไทยก็เห็นมีแต่เจ้าคุณเท่านั้น ที่มีบุญวาสนาและอำนาจราชศักดิ์พอที่จะมีโคมแบบนี้แขวนบนตึกที่บ้านได้ สมเด็จเจ้าพระยาท่านดูรูปโคมแล้วก็ถูกใจ เพราะสวยงามหรูหรา สมกับบุญวาสนาท่านจริงๆ ท่านก็ตกลงกับฝรั่งให้สั่งเข้ามา เสียเงินให้ฝรั่งไปเป็นพันๆชั่ง อีกหลายเดือนต่อมา เรือที่บรรทุก โคมระย้า จากยุโรปก็มาถึง เรือมาจอดที่หน้าท่าบ้านท่าน ที่เรียกว่าบ้านสมเด็จเดี๋ยวนี้พอดี พอจัดการขนโคมระย้าขึ้นท่ามาได้ ก็ปรากฏว่าโคมนั้นมีขนาดใหญ่โตเหลือเกิน เข้าประตูหน้าบ้านท่านก็ไม่ได้ ถ้าจะเอาเข้าให้ได้ ก็ต้องรื้อกำแพงบ้านลง และถึงจะเอาเข้ามาภายในบ้านได้แล้ว จะเอาโคมขึ้นตึกก็ไม่ได้ เพราะเข้าประตูไม่ได้อีก และถึงจะรื้อกำแพงตึกเอาขึ้นไปให้ได้ ก็ไม่มีที่จะแขวน หากแขวนที่ห้องใดห้องหนึ่ง โคมนั้นก็จะห้อยลงมาถึงพื้นห้อง เป็นอันว่าสมเด็จเจ้าพระยาถูกฝรั่งต้มเสียสุก ท่านหมดปัญญาเข้า ท่านก็เลยสั่งให้ปลูกโรงมุงจากไว้ ที่ริมตลิ่ง เอาซุงปักเป็นเสารับคานไม้ซุง แล้วก็เอาโคมระย้าแขวนเก็บไว้ที่นั่นหลายปี พอพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท สมเด็จเจ้าพระยาท่านก็เข้าเป็นเจ้ากี้เจ้าการมาก แต่เดิมพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างหลังคาพระที่นั่งเป็นแบบฝรั่ง เพราะพระที่นั่งทั้งองค์นั้นเป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรป สมเด็จเจ้าพระยาท่านก็เอะอะไม่ยอม ขอพระราชทานให้สร้างเป็นหลังคาแบบไทย ยกยอดปราสาท ก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นไปตามอัธยาศัยของสมเด็จเจ้าพระยา ท้องพระโรงกลางบนพระที่นั่งจักรี อันเป็นท้องพระโรงที่เสด็จออกรับเอกอัครราชทูตประเทศต่างๆ ในปัจจุบันนี้นั้น สมเด็จเจ้าพระยาท่านก็เข้าไปเก้กัง คอยดูแลเรื่องส่วนยาว ส่วนกว้างและส่วนสูง ให้ถูกใจท่านมากที่สุด พอพระที่นั่งจะเสร็จ ท่านก็ให้หามเอาโคมระย้าใหญ่ จากโรงริมตลิ่งเข้าไปน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายให้ติดบนท้องพระโรงกลางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท โคมนั้นยังติดอยู่จนทุกวันนี้ สมเด็จเจ้าพระยา ท่านรื่นเริงเบิกบานมากในครั้งนั้น ผู้เขียนเรื่องนี้เองเมื่อมีโอกาสเข้าไปในท้องพระโรงกลางบนพระที่นั่งจักรี พอลงกราบถวายบังคมพระมหาเศวตฉัตรแล้ว ก็ต้องแหงนหน้าขึ้นไปยิ้มกับโคมระย้านั้นทีหนึ่งทุกครั้งไป เพราะนับญาติกับโคมนั้นเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งซึ่ง ทำให้ทราบเรื่องราว เกี่ยวกับ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เรื่องราวที่อ่านมาแล้วนั้นก็เป็นบางส่วนในหนังสือเล่มนี้เท่านั้น ต่อไปนี้ผมก็จะเล่าในตอนท้ายของหนังสือเล่มนี้ ได้เล่าเรื่องของบรรพบุรุษ ปู่ย่าตาทวดให้ลูกหลานฟัง และให้คนอื่นได้พลอยฟังด้วยมายืดยาวพอสมควรแล้ว จึงขอจบลงที่ตรงนี้ อาจมีบางท่านเห็นว่าผู้เขียนนำเรื่องที่ไม่ควรเล่ามาเล่า แต่ผู้เขียนเองมีความเห็นว่า เมื่อเรื่องเหล่านี้เป็นความจริง ถึงจะไม่เล่าเอง ต่อไปก็จะต้องมีผู้อื่นนำมาเล่าจนได้ แต่เมื่อผู้ที่จะนำมาเล่านั้นมิได้ใกล้ชิดกับบุคคลในเรื่อง และมิได้ยินกับหูรู้กับตา ก็อาจเล่าผิดพลาดซ้ำเติม และต่อเติมไปในทางที่ไม่เป็นจริงได้มาก เรื่องของบรรพบุรุษใคร คนนั้นเล่าเสียเองจะดีกว่า สรุปแล้วหนังสือโครงกระดูกในตู้ก็คือหนังสือที่ ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช ท่านเขียนเกี่ยวกับความเป็นมาของตระกูลของท่าน แล้วก็มีเกร็ดประวัติศาสตร์ความรู้ต่างๆมากมาย ซึ่งบางครั้งก็อาจจะ ไม่สามารถหาอ่านได้จากที่อื่น ก็หวังว่า หนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ กับผู้ที่ได้ทราบได้เห็น
และได้อ่าน
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ